สายลุยสายบรรทุกไม่ควรพลาด กับรถคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับได้เป็นตัว Open Cab รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองจุดสอง ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง และรถคันนี้นะครับที่สำคัญนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ เพียง หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยครับ น่าซื้อแค่ไหนไปดูกันเลย
ด้านหน้าก็สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับที่ดูบึกบึนทันสมัยนะครับ และหลอดหลอดไฟนะครับ ก็ใสกิ้งแวววาวนะครับ แล้วก็มีเส้นสายนะครับที่ฝากระโปรงมีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยดูทันสมัยตลอดเวลานะครับ มาชมที่ล้อครับก็ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ก็สภาพเดิมๆครับจากโรงงาน มาชมที่ด้านข้างครับเนี่ยก็ยาวนะครับรถคันนี้ครับนี่หมุนโชว์ไปรอบนึงครับ ดูครับเปิด Open Cab ออกมานะครับ ก็เข้าออกสะดวกสบายนะครับเนี่ยครับ ความสูงนะครับเป็น Highlander นะครับ มาดูที่ด้านท้ายบ้างครับนี่สังเกตเลยมีคำว่า Ranger ขนาดใหญ่ชัดเจนนะครับ มีสัญลักษณ์รุ่นครับ เอ็กซ์ แอล ที แล้วก็ไฟท้ายนะครับขนาดใหญ่นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ สี่ จุดไว้ถอยหลังนะครับ ก็ด้านท้ายก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับเปิดออกสะดวกสบาย มาชมที่ภายในบ้างนะครับนี่ครับภายในเวลาขึ้นลงก็สะดวกสบายนะครับ ก็รถยกสูงนะครับทำให้ทัศนวิสัยนะครับในการมองเวลาขับขี่ดีเยี่ยมนะครับนี่ครับภายในนะครับก็ได้เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก็สภาพนะครับก็ยังดูใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม น่าซื้อน่าใช้จริงๆครับสำหรับรถคันนี้ครับเนี่ยได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ดูภายในนะครับเนี่ยครับด้านท้ายนะครับก็จะเป็น Open Cab นะครับมีเบาะแคปให้นั่งนะครับ มีพรมเป็นกระดุมนะครับ มาดูที่เลขไมล์นะครับ ก็คันนี้ครับมีการใช้งานไปเพียงนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าโลเพียงเท่านั้นนะครับ
สรุปนะครับลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับ ก็จะได้เป็น Ford Ranger คันนี้เลยนะครับ Open Cab สองจุดสอง รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง อี คิว ขออนุญาตแจ้งราคาพิเศษเลยนะครับ ทางผู้บริหารนะครับ ตอนนี้ปรับราคาพิเศษอยู่ที่นะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สามารถฟรีดาวน์ผ่อนยาวสุด แปดสิบสี่ เดือนได้เลยนะครับ และรถคันนี้นะครับ ทางบริษัทเรามี warranty รับประกันที่ หนึ่ง ปี สามหมื่น กิโลเลยนะครับ และรถคันนี้ยังมีการตรวจเช็คมาตรฐานมาเรียบร้อย สองร้อยสิบ จุด สิบสาม โปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็นะครับฝากด้วยนะครับกับรถคันนี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ เพจ Facebook หรือ TikTok นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ